กลางคืน บนเกาะเขตร้อนปูมะพร้าว จะออกมาจากรูปีนต้นปาล์มเด็ดผลไม้โยนลงมา แล้วแกะกิน ปูมะพร้าวทำแบบนี้ บนบกใกล้บ้านคนจึงต้องเก็บถังขยะและอาหารให้ดี ปูมะพร้าวเป็นสัตว์จำพวกครัสเตเชียน บกที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันมีช่วงขากว้างถึง 1 เมตร และหนักหลายกิโลกรัม ก้ามของมันมีแรงบีบเกือบ 2 กิโลนิวตัน เทียบเท่าแรงกัดสุนัขใหญ่ ปูมะพร้าว แกะมะพร้าวได้ เปิดสลักถังขยะง่ายๆได้ และขโมยของเงาวับ จึงได้ชื่อว่าเป็นขโมยปูมะพร้าว ดูเหมือนเอเลี่ยน แต่จริงๆ แล้วเป็นเพื่อนบ้านชายฝั่งโลกของเรานี่เอง ใกล้ๆปูมะพร้าว ดูน่าเกรงขาม ด้วยสัดส่วนและเกราะของมัน ตัวของมันไม่มีกระดอง แต่มีไคตินหนาปกคลุม ด้านข้างมีขาแข็งแรงสี่คู่ด้านหน้า มีก้ามไม่สมมาตรคู่หนึ่ง ก้ามหนึ่งใหญ่กว่า เหมือนคีมงัด อีกอันเล็กกว่าใช้หนีบได้ละเอียด ตาก้านของปูมะพร้าวเคลื่อนไหวแยกกัน ทำให้มองเห็นได้ทั่วถึง หนวดจับกลิ่นในอากาศได้ดี ปูมะพร้าวจึงหาซากสัตว์และผลไม้ได้จากระยะไกล ปูมะพร้าวมีสีเทา ฟ้าอมเทา หรือน้ำตาลแดง ไม่ว่าจะสีอะไร พวกมันก็ปีนป่ายหินและรากไม้ได้อย่างเหนียวแน่น จุดเด่นคือ การจับยึดปูมะพร้าวจะขยุ้มใย กาบมะพร้าว หาจุดอ่อน แงะรอยต่อ แล้วทิ้งมะพร้าวลงพื้น ทำให้มันแตกบนดิน ก้ามปูมะพร้าวแข็งแรงมาก งับกิ่ง ไม้หนาๆ กระเทาะกระดองปูได้ จัดการตาข่ายลวด หรือฝา ได้หากมีที่เกี่ยวจับ ปูมะพร้าวทำงานช้าๆ แต่เป็นระบบมันจับผลไม้ด้วยขาใช้ก้าม เลื่อยและขยายรอยแตก จนกว่าเปลือกจะยอมแพ้ จากนั้นเนื้อในก็เป็นอาหารของมัน ปูมะพร้าวอาศัยอยู่บนเกาะต่างๆ ในมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิก มันอยู่ในป่าชายฝั่งพุ่มไม้ และรอบนอกหมู่บ้านกลางวันมันซ่อนในรู หรือรอยแตกแล้วปิดทางเข้าด้วยใบไม้ กลางคืนมันหาผลไม้ซากสัตว์ ไข่ลูกนก และสัตว์เล็ก รวมถึงพวกเดียวกัน มันไม่ถูกกับน้ำ และอาจจมน้ำได้จึงอยู่บนบกเป็นหลัก แต่มันชอบต้นไม้และกองขยะที่มีกลิ่นอาหาร จึงพบใกล้คนบ่อย เช่นบนเกาะคริสต์มาส ตามหลักวิทยาศาสตร์ปูมะพร้าวเป็นญาติปูเสฉวน แต่ตัวเต็มวัย ไม่มีเปลือกหอยท้องปูมะพร้าว มีเกราะแข็งคลุมเหงือก กลายเป็นปอด หายใจในอากาศได้ดี แต่แทบทำงานไม่ได้ในน้ำ ตัวอ่อนปูมะพร้าวพัฒนาในทะเลตัวอ่อนซ่อนในเปลือกหอยชั่วครู่พอโต เต็มวัยก็ทิ้งเปลือกไปปูมะพร้าวโตช้ามาก มีชีวิตยืนยาวหลายสิบปี ทำให้ถูกจับได้ง่าย คุณจะปกป้องสวนและถังขยะจากปูมะพร้าวอย่างไรบ้าง แสดงความคิดเห็นได้เลย ปูมะพร้าวสมกับชื่อขโมยอย่างแท้จริง ชาวเกาะเล่าว่ามันเคยขโมยหม้อตะเกียง หรือรองเท้าแต่ไปตอนเช้าก็พบของเหล่านั้นในพุ่มไม้บนเกาะคริสต์มาส พวกเขาไล่ปูมะพร้าวให้ห่างจากถังขยะ เพราะมันเปิดฝาและดึงถุงออกมา มีการสังเกตการณ์ที่น่ากลัว ด้วยปูมะพร้าวจัดการซากสัตว์บนชายหาดได้อย่างรวดเร็ว มันมีพละกำลังมาก พอที่จะจัดการกับผิวหนังที่แข็งและกระดูกเล็กๆ นักวิทยาศาสตร์รู้จักปูมะพร้าวมานานแล้ว พวกเขาพบว่าปูตัวผู้มักมีขนาดใหญ่กว่าปูแก่ ลอกคราบในโพรงใต้ดิน มันจะอ่อนแออยู่นานหลายสัปดาห์ ปูมะพร้าวตัวเมียแบกไข่เป็นหมื่นฟองใต้ ท้องพวกมันปล่อยไข่ ลงทะเลตัวอ่อนปูว่ายเข้าสู่ฝั่ง แล้วค่อยๆ ปรับตัวสู่การใช้ชีวิตบนบก ปูมะพร้าวใช้เวลาหลายปี จึงจะโตเต็มวัย ที่ไหนมีคนดูแลปูก็จะอยู่รอด ที่ไหนถูกกิน ปูก็จะหายไปอย่างรวดเร็ว ปูมะพร้าวดูเหมือนสิ่งมีชีวิตต่างดาว แต่มันคือเพื่อนบ้าน มันงัดแงะเข้าไปในบ้านคน ปูมะพร้าวเตือนให้เรารู้ โลกนี้มีสิ่งมีชีวิตแปลกๆ มากมาย นี่คือช่องสิ่งมีชีวิตบนโลก กดติดตามเลย ยังมีสัตว์ประหลาดอีกมากรออยู่ลาก่อน